สวัสดีค่ะยายตาพัทยาพากินพาเที่ยวจ้า มื้อนี้ยายตา พามาเบิ่งสวนผักจ้ะผักชูรสคะน้าเม็กซิโกจ้ะ อยู่สวนหลังบ้านยายตานี่แหละหน้าแล้งจ้ะผักปลูกผักอยู่สวนบ่ค่อยงาม หน้าหนาวนี่ล่ะก็สิเริ่มเข้าหน้าแล้งเนาะมันลม ก็ได้ผักชูรสนี่ล่ะค่ะแล้วเก็บลวกกินกับป่น ยายสิรดน้ำไว้คุมื้อให้มันสดชื่น <laughs> ยอดงามๆจ้ะ ผักชูรสนะคะ ยายก็เคยลงไปมั่งแล้วล่ะจ้ะปลูกไว้หลังบ้าน ติดกับห้องครัวเลยจ้ะ ห้องครัวที่เฮ็ดกับข้าวนี่ล่ะ อยากกินก็ออกมาเด็ดเอา อยากกินก็ตั้งหม้อไว้ก็มาเด็ดไปลวกเลยลวกกินกับป่น ผัดคะน้าผัดแทนผักคะน้าก็แซ่บจ้ะ มื้อวานมื้อก่อนยายผัดใส่น้ำมันหอยใส่หมูกรอบก็แซ่บแซ่บจ้ะปอกเอาก้านมัน ผักสวนครัวหน้าแล้งใน เศรษฐกิจเป็นจั่งซี้ก็มีผักชูรสเป็นตัวซอย <laughs> ช่วงผักแพงๆ จ้ะ ก็พอได้กินอยู่จ้ะมีผัก พอได้แก้ขัดได้อยู่ ที่เราบ่ไป อยากคร้านไปตลาดมันก็ยังมีผักกินอยู่ ผักคะน้าลวกกินกับป่นกับปลาแดกบอง เนี่ยจ้ะ อยู่หลังบ้านยายก็ปลูกไว้ เพิ่งตัดไปเพิ่งปลง จ้ะ เพิ่งตัดบ่ทันได้ขึ้นดีมั้ง ก็งามอยู่ ผักสวนครัวหลังบ้านนะคะ ผักชูรสจ้า จ้ะได้ผักชูรสแล้วก็ไปลวกกินกับ ป่นปลาแล้วบัดนี้ยายก็มาเก็บใบขิง ใบขิงจะไปกินกับป่นคือกัน <laughs> กินกับป่นมัน หอมดีจ้ะ ใบขิง ใส่กับซุปหน่อไม้ก็แซ่บจ้ะ ยายมีอยู่5กระถาง ปลูกไว้กระถางเพราะว่ามีหมามีหยัง แล่นไปแล่นมาจะเฮ็ดเป็นหนานบ่สะดวกปลูกอยู่เทิงบ้าน ผักขิงใบขิงนะคะขิงน้อยใส่ซุปหน่อไม้ คันบ่มีใบขิงก็บ่แซ่บเด้อค่ะเนาะซุปหน่อไม้นี่จ้ะ กำลังงามเลย ใบขิงไว้ใส่ซุปหน่อไม้แซ่บๆ หอมขาดบ่ได้เลยจ้ะซุปหน่อไม้ ซุปใบขิงก็แซ่บต่างกันหลาย ได้ผักชูรสใบขิงแล้วก็มาเอาต้นหอมจ้าหอมแบ่ง ยายปลูกใส่กระถางไว้เรื่องลมหลาย ลมวง2-3 มื้อนี่เลยล้ม หยองอ้อหยอง <laughs> ต้นงามๆมาล้มลง ล้มลงเลยบ่สวยเลยต้นหอมยายตาจ้ะพอได้แก่อยู่บ่ได้คันเฮาบ่ขี้คร้านไปตลาดเฮาก็ยังมีมาเก็บไปใส่ป่นใส่ซุปนั่นซุปนี่นะจ้ะ ต้นหอมหอมแบ่ง ยายสั่งซื้อพันธุ์จากอัน ทางอันเฟซ จ้ะหอมแบ่ง ขึ้นดีดีจ้ะแช่น้ำแล้วจึงปลูก จ้าผักสวนครัวยายตาจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย